ตอนนี้มาตลาดกระนวนมาหารังผึ้งครับ <laughs> หลังจาก เบรกงานมาหารังผึ้ง เสื้อผ้าตามตลาดที่สวยงามๆสดๆใสๆ ส่วนมากที่มียามมื้อเช้าเนาะ
เอาแรง
เออ
ตลาด <coughs> สู้ๆนี่แท้แรง
ก็สิบ่หลงเหลือจากหั่งนะบ่ ใส่หั่งหนึ่งยังเป็นยาอยู่เด้
มันไปเย็บตัวไหนเลย
พี่เบ่
ที่ ไปคนฝึกไง ก็เลยดองน้ำตาล
โอ้ บ่ได้จ้ะผิดสูตรเลย ดองน้ำตาลน่ะผิดสูตรเลย พ่อเฒ่าเจ้า อะไรคิด พ่อเฒ่าเจ้า
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า
ตอน เอิ้นใส่เวียกว่าเอ้ยคุณนึกว่าหมู่เสี่ยวกัน
เจ้าบ่ฟัง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด